ค่ะเพื่อนๆที่อยู่ในช่องพี่กิ่ง TKP 296 นะคะ วันนี้พี่กิ่งทำกับข้าวคือผัดหน่อไม้ใส่หมู ผัดพริกแกงค่ะ เป็นผัดพริกแกงนะคะ ง่ายๆก็คือ ผัดหมูกับพริกแกงก่อน ใส่น้ำมันแล้วผัดหมูกับพริกแกงก่อนนะคะ แล้วก็ปรุงรสเนาะเป็นแบบวิธีของพี่กิ่งทำเองง่ายๆนะ ก็ปรุงรสเสร็จ นะปรุงรสเสร็จก็ใส่หน่อไม้ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไร หน่อไม้ลวกเหรอ หน่อไม้ลวก หน่อไม้ปี๊บเหมือนบ้านเราน่ะนะ พี่กิ่งก็เอามาต้มอีกรอบนึงนะ ต้มแล้วก็มาหั่น แล้วก็เอามาผัด มาดัดแปลงเป็นแบบผัดใส่หมูใส่พริกแกง พอดีมีใบโหระพาติดตู้เย็นนิดหน่อย ก็เลยเอามาใส่ที่จริงก็กินไม่ได้ใบโหระพานะ อาจจะเกี่ยวกับเลือดลมเราอะนะ วันนี้ผัดหน่อไม้ใส่หมูนะคะ เป็นผัดพริกแกงนะคะ มีใครเคยทำแบบพริกกิ่งมั่ง ลองทำดูนะ ง่ายๆนะ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะ ผัดง่ายๆ ผัด ใส่น้ำมันอะไรเงี้ย วันนี้ไม่ได้เป็นแบบแกงเนาะ บางคนก็อาจจะเอาหน่อไม้ ที่หน่อไม้ลวกเนี่ย หน่อไม้ต้มเนี่ย เอาไปใส่แกงเปอะเนาะ แกงเปอะ แกงหน่อไม้เนาะ แต่วันนี้พี่กิ่งดัดแปลงเป็นว่า เป็นผัดพริกแกง ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่หมูนะ ใส่หมู แล้วก็ปรุงรสนะ ปรุงรสตามใจชอบนะ ก็มีใบ ถ้ามีใบกะเพราก็ใส่กะเพราก็ได้นะ มีใบโหระพาแล้วก็ใส่โหระพานะ วันนี้พี่กิ่งใส่ใบโหระพา พี่กิ่งไม่ถูกกันเลยนะกับใบโหระพาเนี่ยของ ไอ้พวกหน่อมงหน่อไม้นี่ที่จริงเราก็ ไม่น่าจะถูกกันนะกับระบบเลือดของเราเนาะ แต่ว่าเป็นอะไรที่ ห้ามนี่ก็ชอบกินดีนะพี่กิ่งเนี่ย วันนี้มาทานผัดหน่อไม้ใส่หมูด้วยกันนะคะ นะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เนี่ยทำเองนะเนี่ย หั่นเองนะ เราก็ไม่อยากไม่เป็นคนที่นิสัยที่ไม่ชอบซื้อกับข้าวกินเท่าไหร่เนาะ เป็นคนนิสัยที่ชอบทำกับข้าวเอาเองนะ เป็นคนชอบทำกับข้าวเอง อร่อยก็ตามใจปากเรานี่แหละนะ เนี่ยหน้าตาน่าทานไหม เราก็ ดูว่าเขาขายเขาทำยังไง เราก็ดูว่าเขาหั่นหน่อไม้ยังไงอะไรยังไง แล้วก็มาทำเอาเองเนาะ อันนี้ทำเองทุกอย่างนะ แต่ว่าหน่อไม้นี่เขาต้มมาเรียบร้อย แต่เราก็มาต้มอีกรอบนึงนะ เราก็มาทำให้มันสะอาดขึ้นอีกนิดนึงก็ฆ่าเชื้อด้วยการต้ม ต้มเสร็จก็มาแช่น้ำเย็น แล้วก็มาหั่นนะ มาหั่นอีกรอบ แล้วก็มาผัด อย่างนี้ที่จริงหน่อไม้นี่หั่นเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ วันนี้เพิ่งเอาออกตอนเย็นเนี่ย เมื่อตอนเย็นเนี่ย แล้วก็ มาผัดใส่หมูดูเนาะ หน้าตาน่าทานไหมคะเนี่ย หน้าตาน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะ มาทานด้วยกันจ้า นะ คิดถึงทุกคนนะคะ เพื่อนๆอยู่ในช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาติดตามมาดูคลิปพี่กิ่งเนาะ อาจจะไม่ได้คลิปยาวมาก ลูกสาวก็พูดว่าแม่ แม่อัดแค่นี้แล้วใครจะมาดูแม่นะ ก็แม่ก็เลยบอกว่า <laughs> เราก็เลยบอกว่าก็มีเพื่อนๆแม่นั่นแหละเข้ามาดูอ่ะ ก็มีเข้ามาดูบ้างเลยว่างี้เนาะ ลูกก็บอกแม่ใครจะมาดูของแม่ทำแค่นี้เอง แต่เราก็ตั้งใจที่จะทำนะ แล้วก็ลง YouTube นะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปพี่กิ่งเนาะ เพื่อน 50 กว่าคนเนี่ยที่เข้ามาเป็นเพื่อนมาเป็นกำลังใจให้พี่กิ่งนะคะ ในการต่อสู้ชีวิตในเมืองหลวงต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามคลิปพี่กิ่งนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ